ตอนนี้เรามาถึง Underground City แล้วนะคะ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะคะ กับการท่องเที่ยววันที่3โอ้ยเก่าแก่มากเลยนะ ระหว่างทางก็จะมีแบบ บ้านหินอะเยอะ ทางเข้าก็จะแคบนะ เข้าทางขวาออกทางซ้าย บริเวณห้องครัวนะ เหมือนเขาจำลอง ไม่ได้จำลองสิมันเป็นสถานการณ์จริงอะที่คนในอดีตอะเขาอยู่อะเนี่ย เห็นไหม
เจาะให้เป็นห้อง
แล้วปูนตรงนี้ก็จะหลุดติดมือง่ายมาก เนี่ยเขาก็อยู่ในถ้ำกันแบบเนี้ย
ใช่
อยู่ในตามภูเขา
ครับ
เดินต่อไปนะเพื่อนๆ เราต้องก้มหัวนะ เนี่ย ก้มหัวแล้วก็ทำตัวแคบๆรีบๆไว้นะจ๊ะ นะมันแคบเพื่อนๆ โอ้ยมืดมาก เพื่อนๆ เมื่อกี้ไกด์เขาก็บอกนะว่าแบบเนี่ยไม่ต้องกลัวนะมันจะถล่มมาเนี่ยไอ้ถ้ำเนี่ยยังไงมันก็ไม่ถล่มเพราะว่าเขาทำแบบ ยังไงอะมันไม่มีห้องอยู่ข้างบนน่ะแล้วก็พวกหินทรายดินอะไรพวกเนี้ยมันเป็นแบบพิเศษมันสามารถ absorb water ได้แบบเยอะอะยังไงก็ไม่มีทางถล่ม เราจะเดินก็ต้องระวังนะ มันมีบันได เพื่อนๆ ตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นอะไรชัดขึ้นแล้วนะ เพราะว่าไฟในถ้ำเพิ่งติด เมื่อกี้ตอนเรามาไฟมันดับหมดเลย มันเลยมืด
ไม่เคย
นี่ อุ้ยตายต้องก้มนะคะ
น่ากลัวไหมคะ MRI น่ากลัวไหมกลัวฝน อ๋อกลัวฝนค่ะ
นี่ห้องน้ำนะคะ
อ่ะเดินครับ
This is the toilet they use in those times.
แล้วเขาอ่ะ
You see a small canal going out.
ไม่ได้แบบว่ามาถ่ายกันแล้ว แบบไว้ตรงนี้นะ ไกด์บอกว่าพอเขาทำธุระเสร็จใช่
It is not for the
ไหม
number two, it's only for number one, you can imagine.
เขาก็ห ยิบอะแล้วก็ไปปาข้างนอก
And
นะ
this is a toilet. They also keep their. And you will see another milestone in here. This is the other exit in here in the city.
เพื่อนๆเห็นประตูนั้น ปะเขาจะเอาไว้ปิดนะ
So this is the last one, the second one
แล้วคนข้างนอกอะเปิดไม่ได้นะ เปิดได้แต่จากคนข้างใน
to open.
นี่น่าจะใกล้ถึงทางออกแล้วนะเพื่อนๆ ใช่ทางออก นี่นะคะ ทางออกเพื่อนๆ เราเดินออกมาแล้ว สวยนะ เขายังชุ่ม อากาศเย็นมากเลยนะ เมือง นี่มาถึงอีกที่หนึ่งแล้วนะคะ เนี่ยมันจะเป็นหุบเขาที่แบบเป็น viewpoint เลยที่คนจะชอบมาถ่ายรูปเนี่ย สวย เรามาอยู่จุดพาโนรามาแล้วนะ เออ นี่อ่ะให้ดูมุมไกลๆก่อนนะ เห็นตรงนู้นไหมดูตามนิ้วนะสีชมพูชมพูนั่นคือแบบที่มันลาวาจากภูเขาไฟสะสมมานะ ทีนี้ดูตามนิ้วเรานะ นี่ตรงนู้นภูเขาที่มีแบบใกล้เมฆตรงนู้นเลยอันนั้นอ่ะคือภูเขาไฟที่มันมี volcano แล้วมันก็ทำให้ ash เนี่ยแล้วก็ลาวาอะไรพวกนี้ไหลมาจนถึงตรงนี้เลยนะ เมื่อสมัยแบบหลายๆล้านปีมาแล้วเงี้ยลองคิดดูนะว่ามัน explode ไกลขนาดไหน มันถึงทำให้บริเวณเนี้ยเป็นแบบเนี้ยเป็นแบบเนี้ย เออ สวย stunning มากเลยนะ อ่ะซูมภูเขาไฟอีกรอบนึงนู่น เห็นไหมเห็นไหมซูมเข้าไป